มาตั้งอยู่กับ
มาเงี้มาเงี้มาเงี้
นี่มันมีอะไรไหมเนี่ย
มีอะไรลุกลุกลุกคนเล่าลุกลุกลุก ลุกไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดินตามมา ยกขาขึ้นยกขาขึ้นยกขาขึ้นตรงยกขาขึ้นตรงนี่ข้างนี้
เฮ้ยสูงดิ ข้างซ้าย
ยก
ข้างซ้ายขวายกตามขึ้น
ยก เดินตามมาเดินตามมา
เดินตามไปเดินตามไปช้าช้าช้า
จับมือจับมือจับมือพี่ไปดิ
จับไว้อยู่พี่
ช้าช้าช้าพี่เดินตามหลังเอา
เฮ้ยยกขาขึ้นยกขาขึ้น
ขาซ้าย
ยก
ขวาขวาขวาขึ้น
ตามตาม โอ้ยแม่งนี่ว่ะ
แบงครับรถครับเฮ้ยถอยแล้วถอยหน่อย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอยนิดนึงถอยนิดนึงมีทางต่างระดับเอาจากพี่ไว้จากพี่ไว้
มีทางต่างระดับ ต่างระดับมางี้มางี้
เดินไปเดินไป
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวก่อนนะพี่ผมบอกตรงผมว่าไม่เป็นนะ
โอเคโอเค
เอาไปฆ่าแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ฆ่าหรอกต้องไหวเป็นไหว
เฮ้ยยกขาขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
ย
กว้างจับไปกว้าง
ก
พี่เอ้ย
ไป ไปเรื่อยไปเรื่อย
ผมบอกตรงนะ เฮ้ยพี่เงียบทำไมอะ
เฮ้ยไม่เงียบไม่เงียบกูยังจับมึงอยู่เนี่ย
ไม่ใช่คือพวกพี่เงียบทำไมไอพี่
เฮ้ยไม่มีอะไรไงอะไร
เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร ตามมา
เฮ้ยกูเจออะไรแวบๆว่ะตรงนู้นเว้นกูจะเห็นอะไรไม่รู้อ่ะ
พี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ยังอยู่ไกลไม่ถึงเฮ้ยมันเลื้อยมาด้วยว่ะงูปะวะ
เดี๋ยวก่อนพี่
เฮ้ยตามมาดิ
เฮ้ยกูเห็นจริงๆนะเว้ย
เฮ้ยระวังแดดแดดแดด
เอาไปเอาไป โอ้ยร้อนอ่ะ
ตรงๆเลยตรงๆเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดินตรงๆเลยตามเดินเชียวจับมือพี่ไว้ดิ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดินตรงเลยตอนนี้ไม่ จับมือพี่จับมือพี่อยู่พี่อยู่ข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยพี่รักผมไหมเนี่ย
รักเนี่ย
มากรักมากรักมากนี่เห็นไหมจับไปสองมือเลยเนี่ย เนี่ยจับไปสองมือเลยเนี่ยเฮ้ยอย่าเดินไปข้างหน้าดิ
เอางี้เอางี้
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีอะไร
พี่บอกให้เดินข้างหลัง ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่
ไหนไหน
เลี้ยวเหรอเลี้ยวเหรอเลี้ยวเหรอ
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว
เฮ้ย
อะไร
พี่อะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
อะไรข้างหลังไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เจออะไรเจออะไร
มางี้ดิตามพี่มาดิ เร็วมานั่งรอเพื่อนมานั่งรอเพื่อน
เอาพี่แล้วเพื่อนมันอยู่ตรงเมื่อกี้เหรอ
มันอยู่ข้างในกันเอง นั่งนั่งนั่ง
เฮ้ยพี่ พี่ไปไหนนะ
ไปไหนไปนึงเดี๋ยวพี่น้ำให้กินเล่นมาช่วยกูซื้อน้ำหน่อย
เฮ้ยพี่ไปคนเดียวดิ เฮ้ยพี่อยู่กับผมก่อน
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เราต้องอยู่กับผมคนคนนึงอ่ะ
อะไรนะ
เออเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่
เดี๋ยวโยจับมือจับเดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เฮ้ยพี่จะปล่อยไว้ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ปล่อยก่อนเดี๋ยวดิแหวนพี่จะหลุดแหวนพี่จะหลุด
แหวนมันจะหลุด
โอ้พี่ต้องอยู่กับผมคนนึง
เออ
ผมไม่ยอม
รอเพื่อนเองก่อน
โอ้พี่เฮ้ยมันไม่มีเฮ้ยทำไมเพื่อนไม่มีเหรอพี่
ฮะ
เพื่อนไม่มี
เพื่อนหายพี่เพื่อนหายเพื่อนหายเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงพี่บาสเรียกพี่พี่บาสเรียกพี่
พี่บาสเรียกพี่พี่บาสเรียกพี่
รอเงี้ยรอเงี้ยแป๊บนึงพี่บาสเรียกพี่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
บาสเรียกพี่
เหมือนแบบที่ทิ้งผมไว้อ่ะ
เอออยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่อยู่พี่
อยู่ไหม
เอออยู่อยู่อยู่
อยู่แน่นะ
เออนั่งอยู่เนี่ย
เฮ้ยเอาน้องเข้าเลยเอาน้องเข้าเลย
เข้าเลยน้องไปเลย
เข้าเลยพี่
ยังเองก็อยู่นี่
อยู่ก่อน เอ้ยไอ้โจ้เข้าไปก่อนไอ้โจ้เข้าไปก่อน
โจเข้าไปแล้ว แล้ว
ทำเข้าไปแล้วเหรอกูเห็นไอ้โจ้แป๊บ
นี่พี่มีวิธีพิสูจน์
แล้ว
ความใจกล้าของเองเว้ยเองทำเงี้ยป่ะเดี๋ยวดิไม่มีไรเอานิ้วก้อยออกมา
เฮ้ยอะไรมีอะไรอะพี่มีอะไรข้างในหรือเปล่า
เออ นิ้วชี้ก็ได้นิ้วชี้ก็ได้นิ้วชี้
นิ้วชี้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 อ่ะมือนี้ดีกว่ามือนี้ดีกว่า
มันนี่
ทำไมพี่มันมีข้างล่างมีอะไรเป็นปูนไหมเหรอ
เอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีเนี่ยมึงจับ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 มีไหมมีไม่มีเห็นไหม
ปล่อย ปล่อยเซิร์ชปล่อยเซิร์ชปล่อยเอานิ้วชี้มานิ้วเดียว
ไม่มี ปล่อยตามสบายปล่อยตามสบาย
นะ
เฮ้ยมันมีไฟเปล่าพี่
เออ ไฟบ้าอะไรล่ะไม่เอามาฆ่าหรอก
ไม่มี ไม่มี เออ
ปล่อย
ปืนหรือว่ามีงูมีอะไรกัดด้วย
ไม่มีงู
ไม่มี เฮ้ยอย่าจับ ได้อยู่เฉยอย่ากระดุกกระดิกนะเว้ย
จับมือพี่จับมือพี่
อย่าดูดิเฮ้ย
เฮ้ยพี่มันมีเหี้ยป่ะวะ
ไม่
เฮ้ยผมไม่ได้ด่า
เอาเมื่อกี้พูดอะไร
เออ
พี่
เมื่อกี้
ผมไม่ได้ด่า
มึงก็อยู่เฉยๆดิ
อยู่เฉยดิ
อยู่เฉยๆอ่ะนะจับมือพี่ไว้งี้จับมือไว้นะ
จับมือพี่อีกข้างหนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นพี่ช่วยอยู่
เฮ้ยเหี้ยมันคืออะไรพี่
เฮ้ย
พี่
มันไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไร
มันเป็นเหล็กอะพี่มันเหมือนอะไรสักอย่างอะ
อะไรนะมึงก็พิสูจน์ดิ
มันก็พิสูจน์ดีจะได้รู้ไง
อันนี้อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยอย่างงอนิ้วอย่าเพิ่งงอนิ้ว
อย่างนี้นิ้วตึงนิ้วตึง
สั่นอย่าเพิ่งงอ มึงอย่าสั่นดิ
เฮ้ยเหี้ยมัน
เฮ้ย
ไอ้มึงไอ้เหี้ยอะไร
มีดหรือเปล่ามีดหรือเปล่าพี่
มึง
มีดหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยอะไร
ด่าเหี้ย
ผมไม่ด่าพี่มีดหรือเปล่าพี่มันเป็นมีดหรือเปล่า
ไม่ใช่มีดไม่มีของมีคม
ไม่มี ไม่มีของมีคมไม่ทำร้ายน้องอยู่แล้วเว้ยเชื่อพี่เฟิร์ส
เฮ้ยมันเป็นรูอ่ะพี่ข้างในมันเป็นรูอ่ะ
อะไร
ไม่รู้
เออจะให้จับดู
มันจะ ไม่มีทำให้ผมเจ็บนะพี่
ไม่เจ็บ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 
มันไม่มีอะไรไอ้เจ๋งเจ็บหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ผมยอมพี่ผมมันปอดพี่
จะเฮ้ยอะไรวะ ฮะ เออพี่จะลองพิสูจน์กำลังใจของเองเองกล้าพอไหม
กล้าเปล่าบีบีกีฬาเปล่า
ถ้าเกิดผมลืมตาผมกล้านี่ผมหลับตาผมกลัว
เออ เออนะ เฉยๆไว้เฉยๆอยู่เฉยๆไว้เดี๋ยวมันโผล่มากัด
เฉยๆไว้
เฮ้ย ผมพี่พูดอย่างเงี้ยผมก็ไม่มีแล้ว
เออมันไม่กัดหรอกพี่เลี้ยงพี่รีดพี่ล่องหมดแล้ว
เฮ้ยมันล้อเล่นนะ
โอ้โห
เฮ้ยออกมาออกมาออกมา
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรมีอะไรที่ไหน
ออกมาแล้วออกมาแล้วพี่ไรอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาดีๆ
เดี๋ยวก่อนเอางี้ดีกว่าพี่
อ่ะ
ผมไม่เจ็บตัวไม่มีอะไรพี่สัญญานะ
ไม่เจ็บตัว
สัญญาสัญญาสัญญา
เกี่ยวก้อย
อย่า
เอาเกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยอ่ะ
เป็นสัญญานะ ลูกผู้ชายพี่
ลูกชายโอเค
เอออยู่เฉยอย่าเก่งเลยอย่าเก่ง
เอาเลยเอาเลย อย่าเก่งอย่าเก่ง
เฮ้ย
มึงเก่งอ่ะมึงเก่งจะเจ็บโอเคป่ะ
อย่ากระตุกกลับดิ อย่ากระตุกกลับเว้ย
เฮ้ยพี่มันจะเจ็บ
พี่สัญญาแล้ว
พี่สัญญาพี่สัญญาแล้วเนี่ยพี่สัญญาเกี่ยวก้อยค้างเลยอ่ะ
พี่สัญญาพี่
อย่าเก่งดิปล่อยปล่อยตามธรรมชาติอย่าเก่งเออ
เฮ้ยพี่มันคืออะไรวะเหล็กกว่าพี่ผมไม่รู้อ่ะ
อะไรวะ ไม่มีอะไรแล้วเอ๊ะ
มันไม่มีอะไรดู
ตูดจังเลยวะ
เอ้ยแค่นี้ เฮ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวมันตื่นมึงก็อย่าไปโดนมากดิวะ
เฮ้ย
โอ้พี่ ไม่ใช่อะไรกับผมเล่า
ไม่ทำอะไร
เอาอยู่เฉยๆดิ
เนี่ยเกี่ยวก้อยนี่ยังไงก็ไม่เจ็บเนี่ยเห็นไหม
งูงู
ลูกผู้ชายพูดแล้วไม่คืนคำโอเคป่ะ
เฮ้ย โอ้พี่โอเคครับผมสัญญา
อยู่เฉย
มันจะกัดไหมพี่ไม่กัด
เอาเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮียมันคืออะไรอะพี่
เฮ้ยอันนี้มาดูตัวมัน
ดูยังไงผมมองไม่เห็น
ไม่ ต้องดูสัมผัสสัมผัส
เออมึงสัมผัสไงสัมผัสให้สัมผัส
อยู่เฉยนะ สัมผัส
เฮ้ยเฮียมันอะไร
ไอ้เหี้ยอะไร
มึงไหนเหี้ยเดียวเลย
ผมไม่ได้ด่าพี่
เฮ้ยอยู่เฉยดิเอาตีไปทำไมเอาตีไปทำไมอยู่เฉย
อยู่เฉยก่อนอยู่เฉยก่อน
เอาพี่เอานะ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 
สะกิดสะกิดสะกิด
สะกิด
เฮ้ยเหี้ยเหนียวเหนียวพี่มันคืออะไร
อะไร
อะไรเว้ยเหนียวเหนียวอ่ะ
เหนียวอ่ะ
มันเหนียวที่ไหนเล่า
เหนียวที่ไหนแล้ว
มันเหนอะพี่มันเหมือนแบบ
มันเป็นสัตว์น่ารักมันไม่ดุร้าย
มันเหมือนมี พี่มันเหมือนมันมีเมือกพี่ผม
เฮ้ยอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่
นั่งนี่
เดี๋ยวแม่งล่วงโถเดี๋ยวมันล่วงจะดักโหลแก้วพี่
โอ้พี่
เอออยู่เฉยอยู่เฉย
เล่นขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ทำอะไรมึงไร้แรงหรอกแค่จับมึงหน่อยก็ปล่อยแล้ว
เอ้ยลอง อย่าอยู่เฉยนะตามมือพี่นะอยู่เฉยอย่าเก่ง
ไอพี่มันคืออะไรพี่บอกผมก่อนแค่นี้แหละ
มันคือสัตว์มีชีวิตอย่างหนึ่งในโลก
ในโลกนี้
แต่มันไม่มีพิษ
ไม่มีพิษ
โต๊ดเนี่ย
เฮ้ยอยู่เฉยเองอย่าดิ้นดิเฮ้ยเดี๋ยวมันล่วง
เฮ้ย
เอาใหม่
เฮ้ย
สัมผัส
มันตกใจแล้วมัน
ครั้งสุดท้ายแล้ว
ถ้ามันตกใจแล้วมันฉกนะอยู่เฉย
ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเอาหลายรอบแล้วนะ
พี่ ด่ากูหลายทีอ่ะพี่
หลายรอบแล้วนะ ก็อยู่เฉยดิสัมผัสครั้งสุดท้ายแล้ว
อยู่เฉยจับ
โอ้ยตายแล้ววันนี้
แต่ว่าเอาได้อย่าอยู่เฉยเว้ยทำตามที่มือพี่ทำนะสกิดมันพอ
อยู่เฉยอยู่เฉย
เฮ้ยมึงโดนให้มันเต็มตัวดิวะ
มึงแค่สะกิดมึงยังจะรู้ไหมมันคือตัวอะไรอ่ะลุก
ลุก
โอเค
มา เดินตามมาที่เดิมนะ
ยืนตรงไหมยืนตรงได้ไหม
จับมือพี่จับมือตรงได้ยืนตรงได้ยืนตรงได้อย่าก้มอย่าก้มยืน
ยืนตรงไหนยืนตรง
ตรง
ตรงอันอกอันอกอันอกเดินเดินเดินตรง
เอาผายได้พึ่ง เดิน
โยกโยกอะไรโยกอะไร
โยกหน่อยโดแบบนักเลงอ่ะนักเลงอ่ะ
ไอพี่ข้างหน้าป่ะเนี่ยไอพี่
มีไหล
เคยพาข้ามมาเลยอ่ะ
ไม่ใช่ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
อ๋อ
เฮ้ยเนี่ยใครจะไปพูดอ่ะ
อาจารย์
อาจารย์เอาเลยครับ
เอาเก้าเก้าเก้า
อาจารย์เดิน
เก้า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 
ครับ
เออ
ไปข้างนึงครับ
เหี้ยอะไรพี่
ไงไม่เป็นไรพี่เตะไปแล้วพี่เตะไปละ
ไป
เป็นเสียแล้ว
เฮ้ย